เมาส์ไปทำแล้วไอ้เหี้ยกูเล่น จี สี่ร้อยมันไม่ถนัดมือว่ะ เฮ้ยเขาโทรมาอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ยโทรในเฟซอะเหี้ย เฮ้ยแต่มันรับในคอมไม่ได้บอกให้โหลดไว้อะ
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
เขาฟังกูรู้เรื่องอะ อุ้ย เอออย่างเงี้ยบอสเล่นของจริง <laughs> เฮ้ยเขาโทรมาอีกอะเสียงดังว่ะดิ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 เคียก็ไม่รู้ ว้า